อืมตอนนี้กำลังทำการชำแหละ หมูหัน โดยอาจารย์เสริม อืมเนี่ยเนี่ยหน้าคนหัน นี่ถ่ายคลิปวิดีโออยู่นะ
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวลงเว็บเลย อืม อืม น้ำจิ้มเรียกอะไรนะ
อยู่ที่บ้านเดิมครับบ้านเดิม
น้ำจิ้มเรียกอะไรนะ
โมลาดโมลาด
โมลาด
ลูกมันไม่ให้ขาย ไม่ลูกมันไม่ยอม ลูกมันจะเอาไว้ ลูกมันไม่ยอม
อืม โมลาดหน่อย หายแล้ว ตัวแล้ว
อุ้ยหาเละเลย เชือดครับไม่ดีโทษทีเว้ยหาเอ้ยใครวะ บ่นที่หายใครบ่นวะเนี่ย
อืมกรอบจริง